เวลา
ฟังฟังฟังเสียงดังเริ่มมาอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันจากกระต๊อคอมโบมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆฟังฟังฟังเสียงดังเริ่มมาอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันจากกระต๊อคอมโบมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆ
แหมเกงแดงแป๊ดเลยนะ <laughs> แหมหมั่นไส้กางเกงแดงแล้วเกิน
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีชาว daruna และสีเขียวทุกท่านนะครับ พร้อมที่จะมั่นกันหรือยัง วันนี้ก็มาพบกับวงกระซอกกระแสคอมโบครับผม
อ้าวเฮ้
รอบแรกนี้ ผู้ใหญ่โอหมู่แปด ก็จะข้อเมาเป็นพิเศษนะครับ
มีเนอร์ มีเนอร์ด้วย
ข้อจังหวะตะลุง แล้วก็ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้ว ขอเชิญได้เลยครับ
จังหวะตะลุง โอ้นี่มันสามชาตินี่ว่า
ตาบอยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย
ลำวง
ตึงตึงตึงตังน้องเอ๋ย เอาดังอมวย ทำไมยังสวย ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าจี ก็ฝนมันตกก็ฝนมันตกจนฟ้าหลัวมืดดำสลัวตกไปทั่วจนตกใจ จะออกไปนู่นออกไปนี่ก็ไม่ได้ฝนตกมากมายทำยังไงฝนจึงจะหยุดจะออกไปหาเธอนอกถึงจะออกไปหาเธอเพราะห่วงใย ฝนก็ยังไม่หยุดใช่ไหมก็อยากให้เธอไปทำอะไรให้หน่อยจะได้ไหม ก็น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่ก็ฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตกให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่ก็ฝนไม่หยุดสักทีมันตกทั้งปีทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตกเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก เรียนจบก็ไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนนั้นรีบจอนก่อนเขาเขาป่าเสือดาวเขาไปแบกฟืนพักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นปานกับเสียงปืน
อ่า มันมันไส้เกงแดงเหลือเกิน
ตกเย็นและค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ
เหลือเวลาหนึ่งนาที
บ้านจังหวัดกาญจนบุรีและบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณต้องไปจะพาไปดูที่บ้านกำนันปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายมือไม้ดำด้านอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกเก่าให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผาถ่าน
เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ
มีตารอบตัวรอบตัวรอบตัวมีหัวลายตาลายตาลายตาหุ่นลาหุ่นลา สับปะรดสับปะรดเปรี้ยวกระจิ้มเกลือหวานกระจิ้มเกลือเปรี้ยวกระจิ้มเกลือหวานกระจิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องกินสับปะรดสับปะรดโอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ในทะเล สวยงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา ท้องทะเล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  เห็นตะวันตกดินตะวันตกดินเห็นเครื่องบินผ่านไป หมาหอนทันใจเออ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 ตกใจจริงๆอะตกใจจริงๆ
หมดเวลา
อ่าขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาเต้นนะครับสีเขียวตบมือนะครับ
เออ
หมดแล้วครับผมจบครับขอบคุณครับ
เอาเฮ้